สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็ดวงดีนะขออนุญาตมานำเสนอนะครับล็อกเก็ตแมงกะบี้นะครับล็อกเก็ตแมงกะบี้อันเนี้ยเป็นฉากสีชมพูนะครับแบบนี้ บอกได้เลยว่า ชิ้นนี้สวยมาก สวยมากที่หนึ่งในใจเลยนะซื้อมา7ปีแล้วครับอยู่กับผมมา7ปีแล้วแบบเนี้ย7ปีแล้วนะ7ปีต้องบอกว่าไม่เคยเจอสวยกว่านี้เลยนะไม่ได้ยกยอของตัวเองนะแต่ต้องบอกว่าสวยจริงครับอันนี้สวยจริงเห็นไหม สวยจริงข้างหลังเนี่ยแบบสวยเหมือนเพิ่งปั๊มออกมาเมื่อวานนี้เลยนะสวยเหมือนเพิ่งปั๊มออกมาเมื่อวานเลยแบบเนี้ยเห็นไหม ล็อกเก็ตแมงกะบี้ครับฉากสีชมพูนะหลวงปู่ศรีครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะจะสร้างในปี 2515ครับจะสร้างในปี 2515ครับจำนวน 1,000 ชิ้นนะครับ สร้างด้วยกัน7สีนะครับในประวัติบอกว่าสร้างด้วย7สี ชิ้นนี้ถือว่าสวยที่สุดเลยตั้งแต่ผมเคยได้มาแบบนี้ครับแล้วผมก็ไม่ได้ขายไปนะอันนี้ก็เก็บไว้7ปีแล้วอย่างที่บอก7ปีแล้วแบบนี้นี่วันนี้เอามาชมบารมีครับมาชมบารมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรีนะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมแล้วก็หายาก ได้รับความนิยมแล้วก็หายากแบบนี้ครับให้มีแบบนี้สวยๆนะยินดีรับเช่านะยินดีรับเช่าตอนนี้ราคาผันผวนไปหมดเลยราคาได้ข่าวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกว่าราคาหลวงปู่เนี่ย เหมือนจะลงนะเหมือนผันผวนกันหมดเลยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสวยๆแบบนี้ทักมาหาดวงดีได้นะรับเช่านะรับเช่านะรับเช่านะครับเราเช่าไม่จำกัดจำนวนเลยมีราคาโดนเนี่ยซื้อหมดเลยต้องบอกว่ามีราคาตรงกันเนี่ยจัดการให้หมดเลยนะจะเคลียร์ให้หมดเลยแบบเนี้ยสวยๆรับเช่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากติดตามร้านด้วยนะอยากได้พระแท้พระถูกมงคลของหลวงปู่ศรีเนี่ยทักทายมาหาดวงดีได้เลยประกันแท้ทุกรายการนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ